อาหารสีขาว
ผ้ากินได้ มันนุ่มฟูมากๆเลย
เยี่ยม เมอแรงคุกกี้ ยิ่งเคี้ยวยิ่งหนึบหนับ เยลลี่หนู
อร่อยจัง
ในคำเดียว หวานจังเลยโมกุโมกุ อืมรสโยเกิร์ต
ลูกกอล์ฟ
ลูกฟุตบอล
ช็อกโกแลต
ขมอ่ะ เยลลี่บะหมี่ อร่อยไหม
ลูกบาศก์
เยลลี่
อืมอร่อยจัง
ว่านหางจระเข้ เธอตัดให้ฉันได้ไหม อย่างกับน้ำมูกเลย
ว่านหางจระเข้
ไม้เสียบ
อ่ารสชาติแปลกๆอ่ะ
น้ำมูกน้ำมูกเคียวโฮเยลลี่ อีกครั้งหนึ่ง สองสาม อร่อยสุดยอดไปเลย
ร็อกแคนดี้
เยลลี่ช้อน มันงอล่ะ ช้อนไง <laughs> บ๊ายบาย